ตามกันต่อเลยนะครับพี่น้องครับกับทีมงานอ.เฉลิมพลนะครับบั้งไฟของท่านสจ.โอเรนะครับ ผลงานสิเป็นอย่างไรนั้นดูกันชมกันนะครับอ.เฉลิมพลครับล่อบักเงาะบักทุเรียนอยู่นะครับตอนนี้นะครับอ.เฉลิมพลครับ
เฉลิมพลนะครับ
ครับ10-40นะครับพี่น้องครับ10-40นะครับอ.เฉลิมพลนะครับ10-40
พี่น้องครับผมเงินนะครับ ตำบลขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเป็นบ้านที่สองของอ.ทัพไทย ลงซาซาตกไกลได้เวลาหลาย อ.เฉลิมพล โชคดี
ที่นี่เลยนะครับ
คุณปีตัวจากต้นทาง หลุมตะต้อง
ต้องเลยนะครับ
ถือว่ายอดเยี่ยมไปดันโตเขากีขาในจังหวะสุดท้าย
ลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ตาม
จังหวัดแหลกตัวพันได้ดีนะครับอ.เฉลิมพลนะครับ นี่ครับเสียเย็นครับ ผสมเอง หลังจาก วันนี้ที่นี่นะครับเสียเอ็ดนะครับเอ้ย60แล้วนะครับทีมงานอ.เฉลิมพลนะครับ ยังไม่ได้เห็นหางนะครับตอนนี้นะครับ350พันไปแล้วนะครับยังไม่ได้เห็นนะครับตอนนี้นะครับอ.เฉลิมพลนะครับ
ว่านะ
แล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับพี่น้องครับ
นี่
ใช่ครับ
เห็นนะครับนี่
400ผ่านไป 400ผ่านไปแล้วนะครับ ได้ไปหลอด
นี่ครับเบิ้งเมฆขาวๆไปปุ๋ยก้อนเดียวน้อยๆนะครับทางขวา หางจะลงมา
โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วโอเคครับขอบคุณครับนี่ครับเห็นแล้วนะครับ หางของอ.เฉลิมพลนะครับโอ้เบาเป็นเบาเลยนะครับ
พี่น้องแนมไปทางเถียงหน้าเหลือบๆของเถียงตรงข้างต้นหนองนะครับ หางจะลงด้านซ้ายเด้อ เบิ่งเถียงหน้านะครับ แน่นอน
เบามากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวมันตกลงมามันจะตกลงใหม่ข้างล่างนะครับ ต้นกลางต้นเดียว
ไปไม่แล้วนะครับ
ตามมา ตึ้ง430
430คะแนนนะครับอ.เฉลิมพลครับ